ภาพเห็นตัวละครอะไร เริ่มมาสิ Frozen แจ็คฟอร์ด
โอ้
โอ้โหอะไรวะมีง่ายกว่านี้ไหมไอไดโนเสาร์
นิ้วหุ่นยนต์
อะไรวะ
ไดโนเสาร์เพื่อนรัก
เฮ้ย
เดอะทอย
ไม่ใช่เดอะทอย
ไม่ใช่เหรออ่ะ
ทอย
The Story The Story
มั่วนี่ Toy Story
Story
มั่วกันแล้วเดี๋ยวทอย
กูกลายเป็นนักร้องเฉย
เอาเป็นนักร้องไม่ได้
Monster
มาริโอ
โอ้โหทำไมได้ง่ายจังวะ
ง่ายจัดง่ายจัดมียากกว่านี้ปะเนี่ย
โอ้ยไอ้นี่
โอ้โหโอ้โหนั่น
อะไรวะไปอะไรวะติดอยู่ตรงปากอ่ะ
อะไร อะไรอ่ะ
ชื่อมันอยู่ในเคยดูวะ
ดูเคยดูครับเคยดู
Pirate of the Caribbean
ไม่ใช่
โมฮาน่าโมฮาน่าโมฮาเลีย ฮาน่าโมฮาน่าโมดาน่าโปจาน่า ผิดอ้าวผิดอ่ะ เฉลย
เฉลย
โมอาน่า
โมอาน่า
โมอาน่าโมอาน่า
โอ้โห
โอ้ยมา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 
สาวผมแดง สาวผมแดงสาวผมแดง
มามามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
มามา
สาวผมแดง
มา
สาวผมแดงอ่ะ
เออเอาตีตีเอาตีตี
ใช่ไหม อ้าวชื่อภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
Little Mermaid แน่
ไม่รู้ไม่รู้
ปูอัพ
เออ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้กี้เบิร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
นกแก้วอ่ะ
แล้วแก้วมาคอ
ลิบาโลลุมโอ
แก้วมาคอ
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
บาโล
แก้วมาคอ
ฟาบินโย
เป็นมันนักบอล
อ๋อฟาบิโอ
ฟาบิโอฟามิงโกมาคอ
ไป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 
ลามิโอลามิโอ
ลามิโอ
อ่ะเฉลย
ตานเคลี่
ลีโอ
ลิโอโอ้ยลิโอ
ได้ได้ตี
ตี
มึงได้แล้วเหรอ
พลังอ่ะพ่อ
เอ
กูไม่ได้อ่ะกูไม่เคยดูเลยการ์ตูน
อ
ตี
ตี Incredible
Imposition Imposition อะไร
Impossible Incredible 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 Man Incredible
เอ็ดดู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 ก็พูดอย่างนี้นี่แหละไม่ได้ไม่ดูไม่ดู
วออี เทีย
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้ไปตีมาไม่ได้ไปโอ้โหไม่เกิด
โคตรง่ายเลยไม่ได้ตีเลย
Pirates of the Caribbean
มีลูกก็ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวนะ
ไอเอ็ด
อะไร
เอ
ใช่โอ้
อ
ย
ไอเอ็ด ตี
สู้
ไม่ใช่มันเป็นเกี่ยวกับร้องเพลง
สู้สวนสัตว์
ซิง นี่
ซิน
โอ้โห
โอ้ย
มันชื่อ อะไรวะ
The Hulk The Hulk The Hulk
ฮะไม่ใช่เดี๋ยว
The Hulk ไอ้ตัวเขียว
ตีเลยอะไรวะ
ลืมเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ
The Hulk
เดี๋ย วถูก
The Hulk
อะไรวะ
เดือฮะตีเหรอ
โอ้โหแม่ง The Hulk อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย
เช็ค
แม่งมันก็ The Hulk The Hulk อยู่นั่นน่ะ
โคโค่ นี่ สไตล์ไหน
สไตล์เรา
สไตล์เรา